สวัสดีครับผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาดูข้อมูลของ แผ่นปั๊มนางกวักของหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรกันนะครับผม แผ่นปั๊มบูชาแม่นางกวักนะครับ ช่วยในด้าน ค้าขายดี เมตตามหานิยมสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็เป็นอีกเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ การบูชาทุกอย่างก็ต้องอาราธนาบารมีพระรัตนตรัยก่อนด้วยนะครับผม การบูชาแม่นางกวักเป็นเป็นประจำเนี่ย จะทำมาค้าขายดี แม่นางกวักจะมีพุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภใครเห็นใครรักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของแผ่นปั๊มยันของ หลวงพ่อขวัญนะครับ ที่เป็นนางกวักนะครับผม นี่ครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแผ่นปั๊มนะครับ แผ่นปั๊มนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็จะมีขนาด ด้านกว้างประมาณ เจ็ดเซนครึ่งนะครับ ด้านยาวก็ประมาณ สิบเอ็ดเซนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นรูปนางกวักนะครับ ฝั่งขวามือก็ มือกวักออกไปนะครับ จะมี คำว่า แก้วแหวนเงินทองนะครับ ส่วนใต้ ใต้ฐานที่เป็น ที่เป็น แหย่งนะครับ ก็จะมีคำว่า พระแม่นางกวักนะครับ แล้วก็มีปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองสองฝั่งนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของนางกวักก็จะถือ ถุงเงินถุงทองนะครับ นี่ครับลักษณะนี่จะเป็นแผ่นปั๊มยันของหลวงพ่อขวัญนะครับ ปีสร้างน่าจะสร้างประมาณปีสามกว่าๆครับ ประมาณสามสี่ถึงสามห้าเนี่ยครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ นี่ครับลักษณะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ๊ค สามง่ามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรรุ่นอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาลง ในคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบพระคุณมากครับผม